United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แอนโทนีเปิดเผยกับสื่อของสโมสรว่าเริ่มปรับตัวกับความเป็นแมนเชสเตอร์ได้แล้ว และมักจะใช้เวลากับกาเซมิโร่อยู่เป็นประจำ ผมรู้สึกว่าได้ปรับตัวและคุ้นเคยกับเมืองแมนเชสเตอร์แล้ว ที่นี่มีชาวบราซิลอยู่หลายคน ผมมักจะ hang out กับคาเซมิโร่อยู่เสมอ เรามักจะทำอะไรด้วยกัน นอกจากนี้แอนโทนียังเปิดเผยกับนักเตะที่พูดสเปนกับโปรตุเกสว่ามีส่วนช่วยเขาในการปรับตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย แน่นอนแหละว่ามันมีส่วนช่วยการรู้จักคาเซมิโร่ เฟร็ด และลิซานโดมาติเนส ซึ่งไม่ใช่แค่พวกเขา แต่ยังรวมถึงบรูโน่ เฟอร์นันเดส ดิโอโก ดาโลด้วย เขากล่าวเสริม พวกเขามีส่วนช่วยผมเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับนายประตูเรา ดาบิด เดเคอา มีส่วนช่วยเหลือและให้คำปรึกษาจากพวกเขาก็เป็นประโยชน์มากๆ พวกเขาพาผมไปที่ต่างๆ และแนะนำหลายสิ่ง ผมแฮปปี้จริงๆ ที่นักเตะทุกคนต้อนรับผมแบบนี้ ไซมอน สโตน นักข่าวของ BBC ได้รายงานว่า ถึงแม้ว่าชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานี จะยื่นข้อเสนอรอบใหม่เป็นรอบที่ 4 แล้ว แต่มูลค่ายังน้อยกว่าฝั่งของเซอร์จิมเรดคลิฟเนื่องจากจำนวนเงินของชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานีนั้น เป็นการถือหุ้นทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้ง 100% ขณะที่ของเรดคลิฟนั้นแค่เพียงถือหุ้นส่วนใหญ่เท่านั้น และด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ทางทีมงานของกาตาร์เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเกลเซอร์จะขายทีมจริงหรือไม่ ส่วนทางรอรี่วิทเวลนักข่าวของ The Atlantic UK ได้รายงานว่าเซอร์จิมเรดคลิฟและทีมงานจาก Ineos มั่นใจว่าพวกเขาจะมีโอกาสที่ดีมากๆที่จะเทคโอเวอร์แมนยูสำเร็จ เพราะเกลเซอร์ต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีด้านธุรกิจเอาไว้ ตอนนี้การเจรจาของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเดินหน้าไปได้ด้วยดีมากแล้ว รอบดอสันนักข่าวของ ESPN ได้รายงานว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดแสดงความสนใจอยากได้ตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมทีมอีกรอบ หลังจากก่อนหน้านี้ในช่วงตลาดหน้าหนาว ก็พยายามจะดึงตัวไปร่วมทีมแล้ว แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้เจรจากับไบเยิร์นมิวนิกถึงการซื้อตัวมาเซลซาบิเซอร์มาร่วมทีม แต่จะมีการเจรจากันอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้า โดยทางซาบิเซอร์ยืนยันชัดเจนเลยว่าอยากอยู่กับแมนยูถาวร แต่ตอนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บและปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอเย่นของคิมมินแจให้สัมภาษณ์ผ่านทาง Star News ว่า ข่าวที่ว่าคิมเตรียมย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่เป็นความจริง ตอนนี้เขากำลังโฟกัสกับการช่วยสโมสรปิดซีซั่นอยู่ ก่อนหน้านี้ทางอิลมาติอาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แจ้งกับทางนาโปลีไว้ด้วยว่าจะจ่ายค่าฉีกสัญญาในการซื้อคิมมินแจที่ 56 ล้านยูโรในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ และจะจ่ายค่าเหนื่อยให้คิมมินแจที่ 9 ล้านยูโรต่อปี แมคัส แรชฟอร์ดมีลุ้นรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคมฟุตบอลอาชีพ หรือ PFA Award ซึ่งแคนดิเดตมีดังนี้ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ เควิน เดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ แฮร์รี่ เคนจากสเปอร์ บูกาโย ซาก้าจากอาร์เซนอล มาร์ติน โอเดกาจากอาร์เซนอล และแมคัส แรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ